สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเนาะครับเนาะผมบ่าวเต๋าอยู่ช่องเต๋าสายกลางเนาะครับสำหรับคลิปนี้เนาะครับผมมามาเบิ่งบั้งไฟอยู่ที่พนมไพรเนาะครับนี่อาจารย์คนฝีมือเพิ่นเอานี่เนาะครับแท่นอัดหกหุนสี่หุนเนาะครับนี่นี่เนาะนี่เนาะครับอาจารย์สวัสดีครับนี่นี่อาจารย์คนฝีมือเนาะครับนี่เพิ่น
โอ้ยอยู่นอน
เฮ็ด เฮ็ดบล็อกสี่หุนกับหกหุนขายบ่ มีคนสั่งได้บ่นี่
นี่นี่นี่สั่งมา
<laughs> สั่งมาเลยบ่ อ๋อ
แต่ว่าสั่งตอนนี้สิ้นเดือนพุ่นละ
เอา
คิวคิวเหงาครับ
คิวยาวเลยบ่
โอ้เหงาเหงา
โอ้
สิบกว่า
มีบล็อกสี่หุนหกหุนบางนิ้วมีหมดบ่
นี่
อ๋อนี่เนาะครับนี่อย่างเช่นตัวนี้แท่นอัดสี่หุนแม่นบ่ แม่นบ่
แม่นอัดสี่หุ่นซ้ำนี่ล่ะ
ซ้ำนี่บ่
เออแต่ว่าตอนนี้เพิ่นเอาไปอัดบังแต่ไรนิ้ว
ตัว ตัวนี้ราคาเท่าไหร่ บล็อกนี่
บอกนี่แต่หัวเดียวสองพันสี่
หัวเดียวสองสี่
เออนี่อันนี้สองขนาดได้บอกเดียว
นี่บ่
เออมันจะมีบอกหน่อยส่วนไหนอยู่
เอานี่นะ
อันนี้สามพันตัวนี้สามพัน
ตัวนี้อัด สามพันบ่ ตัวนี้
อัดตะไลหกหุนก็อัดตะไลนิ้ว
นี่นะ
เออมันจะมีบอกหน่อยซ่อนอยู่อีกอันหนึ่งเนี่ยอัน
เอาถ้าว่าถ้าว่าพี่ไอเด็กหน่อยมันอยากได้สี่หุนอย่างเดียวได้บ่
อันหกหุน ได้สองพัน
ได้ สองพัน
สี่ร้อย
อ๋อแกะเบิ่งได้บ่นี่
ได้บ่บาปหรอกแค่รถ
เฮ้ยขึ้นเนียนแท้
เขาก็ติดไว้แล้วเพิ่นสิมาเอาแล้วแหม
เอาเปิดให้เบิ่ง
อ่าเดี๋ยวแกเบิ่งแกเบิ่งแก
เอานี่ตัวนี้ก็เป็นแท่นแท่นเจาะบ่
แม่นล้างจอล้างจอ
เจาะท่อนิ้วล่างเจาะ
แม่น
สี่หุนกับหกหุนได้บ่นี่
ล้างจอ สี่หกหนึ่งนิ้ว
สี่หกหนึ่งนิ้ว
เออ
สามอย่าง
แม่น
โอ้ไม่
ตัวพิเศษเลย
ไม่ล่างก็มีตัวนี้แม่นบ่
แม่นไม่ล้างนิ้ว
ไม่ล่างท่อนิ้ว ไม่ล่างสามร้อยสามสิบ
สามร้อยซื่อๆนี่แหละ
ไม่กันล้านบ่
แต่ร้านเลยเนาะมาแต่มาแต่ดงร้านฝานกเข้าผมนั่นน่ะ
กันล้าน นี่บ่
ว่ามันรอนี่เด้
ล้านของแต่เลยบ่นี่
แม่นร้านแท้ๆเลยล่ะ
โอ้นี่เดี๋ยวให้เพิ่นแกะ
นี่นี่เห็นมามันจะมี
นี่เนาะครับบอกสี่หุนกับหกหุนเลยเนาะ
เออหกหุ่นแล้ว
อยู่ในตัวเดียวกันเลยบ่
แมน
อัดออกมาเป็นสีบ่นี่
แมนอันอัตไลนี่
โอ้นี่อัดตะไลบ่
อันนี้อัดบังไฟน้อยนี่ก็ได้
ได้กันบ่นี่
แมนนี่ละหกหุ่นตัวนี้
สี่หุนทอเท่าได้บ่
ได้ที่อื่นก็เฮ็ดสี่หุ่นใส่
เอาถ้าถ้าเอาถอดได้บ่
ได้
ถอดบ่ได้
โอ้ยมันแกะล็อกไว้ดีเลยเนาะเจ้าก็ได้
โอ้เอ้ยโอ้นี่บ่มิ่งล็อกมัน
เออ อืม
ถ้า ถ้าเพิ่นเอ้ถ้า
อันนี้บ้างนิ้วนี่
นี่บ่บางนิ้ว
นิ้วยี่ผ่าเส้น
โอ้นี่บ่นี่
นี่หวยทางในน่ะ
อ๋อมีหอยทางในบ่
เออบ่บ่ออกหรอก
อ๋อล็อกไปเลยบ่
แม่นมันมันมาขาย
<laughs> โอ้มาหายโอ้ตัวนี้สี่หุน
เออหกขุนมันจะมีดากซ่อนเข้ากันนี่เห็นบ่
โอ้ไว้ทับแปะอยู่นี่
เออฝากับมาล็อกทั้งทึ่ง
โอ้
นี่ บัดนี้
โอ้นี่
บัดนี้ตัวนี้มันก็จะมาล็อกไว้
ล็อกไว้เลยบ่
เออบ่ให้ดินเนี่ยมันอยู่ตรงกลางมันตัว
โอ้ยังยังไม่โยกได้
เออครับบ่ได้เลยเนาะเขาขัดติดนี่
อ๋อ ถ้าพี่ถ้าเด็กน้อยมันบ่เข้าใจหยังก็สามารถติดต่อสอบถามได้เนาะ เฟซบุ๊คคนฝีมือ
ไหน โอ้บ่ต้องห่วง
บอกบอกเบอร์โทรแหน่
ศูนย์แปดสาม
อุ้ยนั่นศูนย์แปดสาม
หนึ่งศูนย์สาม
หนึ่งศูนย์สาม
สามห้าเจ็ดแปด
สามห้าเจ็ดแปดคนฝีมือ
รับรับตลอดยี่สิบห้าชั่วโมงเลยมือหนึ่ง
โอ้ยยี่สิบห้าชั่วโมงแล้วมันเขามียี่สิบสี่จะเขามียี่สิบห้าเลยวะเออ
เออเดี๋ยวว่าว่าต้องรับต้องนอนเลย
เอา
มือหนึ่งมือหนึ่ง
ถ้า ถ้าอยากได้สากสี่หุนหกหุนมีบ่มีหมดเลยบ่
อันนี้ซีหุ่นสวมนี่ครับถากสองอันห้าร้อยเอาไปเลยนี่เอาไปสวมอัดให้เลยนี่
สองอันห้าร้อยเลยบ่ โอ้นี่บ่
หายากหายาก
โอ้
ไม่ได้ขายกันง่ายๆเลย
ฮะ เอามีทุกอย่างเลยตัวนี้
อัดเอาไปอัดกับให้เลยนั่น
มีทุกอย่างเลยบ่
เออหูหูนี่เอาไปล็อกกับหูของฝาต่อสองนี่ เนี่ยติ๊กเลยว่ามีติ๊ก
โอ้ ได้ทุกอย่างเลยตัวนี้
นะ
นะเอาหนังหนังสือหนังสือหยังก็มีบ่ให้หนังสือให้ให้ไปใส่หมด
นี่นี่นี่แนวปัญหาหาสิบบาทนี่ตั้งแต่แก่ๆกับไปเจ้าว่าต้องไปนั่งม้วนแล้ว
ให้เอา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 หางมาใส่มาเบิ่ง
หางวะ
ตัวพันหางนี่ห้าสิบบาทโอ้ยเออ
สวรรค์น้ำท่วมแหม่ใช่ว่าได้แหม่สวรรค์เปียกไม่ได้ลง
แกะแกะเออหางก็มีบ่โอ้นี่
ว่าก็เอาใส่เอายางหัดซื่อๆนี่แหละ
โอ้
ก็เนี่ยพันแล้วไปนี่
นี่บ่นี่บ่โอ้นี่พัดแล้วมันจะเป็นจังซี่บ่
แม่น
โอ้คือเนียนแท้
ว่าไปนั่งหมุนเนี่ยมันปวดมือหรอกคือมือ
โอ
สวรรค์ต่ำเลย
้ นี่บ่ไอ
เนี่ยอันกับตัวนี้บางนิ้ว
นี่นะ
ฮะ
นี่บ่
เออเนี่ยบางนิ้วโล่สองอันกับตัว
โอ้ ถ้าถ้าซื้อไปแล้วอัดบ่อัดบ่เป็นนี่สามารถติดต่อสอบถามได้บ่
ไหน
อ๋อนี่
หนังสือคู่มือกับมีบอก
โอ้ เอาแล้วแล้วหนังสือคู่มือหายไปไหนหมด
อยู่ดีแหละ
หมดแล้วบ่
นี่สูตรมือสูตรหัวสูตรหางอ่ะเลยรับประกันควรออกดัก
เออ
ผมมีผมมีออกตัว สูตรหางกับมี
อยากได้ ว่าถ้าว่าอยากได้หยังก็ติดต่อสอบถามได้หมดเลยแม่นบ่
แม่
ตัวควงตัวหยังมีหมดเลยเจาะตัวเจาะหูน้ำมีหมดเลยบ่
แม่นนี่มา
โอ้ นั่น
เอาเอาเอาสามร้อยแหละครับ
เอานี่ตัวนี้มีพี่น้องมาที่อยากได้แล้วเนาะนี่
แจ้งนิดหน่อย ไม่ล้างไม่ล้าง
ไม่การล้าน
หลายสิพอสองอันห้าร้อยไปเลยนะไปเอาไปแจ้งเป็นหกหุ่นก็ได้อันนึง
ไม่การล้านของป้อมบ่นี่คือถือแท้
ฮะ
มันบ่แข็งแม่นบ่
ป้าตีจะฟาดมันขึ้นริ้วเลยนะนี่ล็อกมึงมาแข็งเลยนะ
โอ้นี่นี่ เด็กหน่อยมันจะอยากได้
หายากเด้บ้านเขาบ่มีต้นลำ
ถ้าอยากได้บล็อกซีหุ่นแบบตอกมือได้บ่
ฮะ
บล็อกซีหุ่นแบบตอกมือน่ะ
เออบอกกับสากตอกมือบ่
มีบ่
นี่สามร้อย
สามร้อยบ่
เออรวมส่งสามร้อยหกสิบบาท
รวมส่งสามร้อยหกสิบนี่แหละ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 เด็กหน่อยมันจะได้แบบตอกมือสี่หุ่นทอเท่า
เออไปพอมันตักกลับไปเลย สิเฮ็ดมาอยู่ทั้งเครื่องสีหน่อยก็เฮ็ดเมื่อคืนเนี่ยมันเดือกแล้วบ่ไหวหรือบ่มา
โอ้
เครื่องสีหน่อยเอาสว่านเสียบหมุนแก๊ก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 เลย
นี่นะ
เออมี
เออเอาถ้าอยากได้ไม่แรงสามารถติดต่อได้บ่ไม่แรงนิกเก้
เออติดแท็กเดี๋ยวที่บอก บอก
อาจารย์แตกฉลองชัยบ่
แม่นแท็กสลองไทยล่ะผู้เดียวล่ะ
อ๋อเออ นี่แหละแทน
เมื่อคืนก็บอกกันอยู่
แทนอัดสี่หุ่นหกหุ่นมีหมดเนาะครับทุกคน
มันสิย้ายลงไปชลบุรีตัว
บ่
มันเห็นว่าสะดวกอยู่บ้าน
อ๋อ
ไม่เท่าจมดูมันกลับไปที่ชลบุรีแหละ
นั่นละนี่นะนี่เนาะครับ
ไว้ไว้นี่แหละ
สั่งสี่หุ่นหกหุ่นในแผ่นเดียวกันได้หมดเลยเนาะครับทุกคนถ้าอยากได้หยังที่ติดติดต่อสอบถามอาจารย์คนฝีมือได้เนาะครับนี่นี่เนาะครับโอ้นี่เริ่มมีคนมาสนใจแล้วนี่พี่น้องนี่
สี่หุนหกหุน
นี่ เพิ่นเอามาวางขายอยู่ที่อำเภอพนมไพรเนาะครับผมมาเบิ่งบั้งไฟแสนบั้งไฟล้านเนาะครับบั้งไฟสิบล้านเนาะครับมาบ่ทันก็ได้มาถ่ายคลิปเพิ่นเนาะครับทุกคนนี่
เอาใส่
อยากได้หยังก็ติดต่อสอบถามเพิ่นได้เนาะโอ้มีทุกอย่างเลย ครับสำหรับที่นี่ผมผมมีอย่างไรเนาะครับฝากพี่ฝากน้องเก้าแล้วครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทีมงานช่องเต๋าสายกลางเนาะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะครับสวัสดีครับ
ไอ้ไอ้
ใส่ดินเท่าไหร่เราจะใส่อะไรเท่าไหร่อย่างเงี้ยใช่ไหม